อ่ะสัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์ก่อน บอสบอกตัวที่นี่ที่ไหนครับ
ที่บ้านภูพยารีสอร์ทครับ
ตำบลอำเภอ
ตำบลบ้านคาอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีครับ
ราชบุรีเสียงพัดลมเข้าไม่
เออใช่ พักก่อนพักก่อน
อำเภอบ้านคานะครับรีสอร์ทอะไรนะฮะเอาใหม่ที
รีสอร์ทบ้านภูพยารีสอร์ทครับตำบลบ้านคาอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีครับ
อ่า วันนี้สั่งเครื่องสีข้าวยัน iseki นะครับครบเซตเลยนะครับทั้งสีข้าวกล้องสีข้าวขาวแล้วก็คัด มาเป็นยังไงบ้างครับบอสวันนี้
สีดีมากเลยครับสะอาดดี ข้าวเม็ดสวยออกดีเลยครับ
ออกดีสีง่ายเนาะ
สีง่ายมากครับ
เคยสีข้าวมาก่อนไหม
ไม่เคยครับ
แล้วคิดไงซื้อเครื่องเนี้ยสีข้าวแบบนี้
ก็อยากมีธุรกิจสีข้าวอะไรอย่างนี้ครับ
ในนี้นะ
อยากลองดู
อยากเริ่มต้น
อยากเริ่มต้นดู
นึกว่าคุณพ่อทำโดน <laughs> เอาแล้วพี่คนชื่ออะไรนะผมไม่รู้ชื่อเลย
พี่สันครับ
พี่สารเป็นไงบ้างพี่เมื่อกี้ทดสอบสี
ก็ดีครับใช้งานได้ง่าย
เพราะ ง่ายไหม
ไม่ยุ่งยากอะไรมากมายครับ
เนาะครับผมแล้วก็ถ้ามีอะไรก็ติดต่อมาทางช่างเบิร์ดได้นะครับด้านล่างถ้าใครติดตามใน YouTube หรือ Facebook นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับด้านล่างนะครับผมติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปเพิ่มมาให้อีกนะครับ โอเคไงถ้าใครอยากชมก็มาเที่ยวรีสอร์ทนี้ได้นะครับบรรยากาศดีนะครับผม ขอบคุณมากครับมีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วยลืมบอก <laughs> สวัสดีครับตัวนี้ลูกยางลืมบอกลูกยาง4 คูณ 7แต่ตอนนี้4 คูณลูกยางสองลูกใช้ซ้ายขวาไม่เท่ากัน คือลูกใส่มันไม่เท่ากัน งงไหม
ไม่งงเพราะเมื่อกี้ผมเห็นแล้วว่ามันไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันจะถามอยู่ใช่ไหมเพราะว่ามันจะเป็นแบบนี้วิธีการมันจะไม่เท่ากันตัวนี้เป็นคันโยกปล่อยข้าว ตัวนี้เป็นเลเวลการปล่อยข้าว คือเราสามารถเร่งให้มันเปิดได้อีกนะ คือค่ามาตรฐานเรานะ แล้วก็ตัวนี้เป็นสวิตช์เปิด ตัวนี้เป็นกล่อง control กล่อง control ก็เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน นี่เป็นทำงานอัตโนมัติ ตัวนี้เป็นตัวปุ่มเลือกระหว่าง manual กับ auto เร็ว ตัวนี้เป็นตัวปรับยาง ตัวนี้เวลาปลดเนี่ยคือแบบนี้ แล้วกดปุ๊บเนี่ยเข้าเห็นไหมแล้วเข้าเนี่ยออก นะ อันนี้ออก อันนี้เข้า ตัวนี้เป็นตัวดูตัวนี้ความเร็วรอบ ความเร็วแล้วกัน ตัวนี้เป็นตัวแอม คือกระแสไฟวิ่งครับ อันนี้คือกระแสไฟเข้า
ไอ้พวกนี้คือเราไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
ไม่มีอะไรเราไว้เช็คดู เวลากดตัวนี้วนมาแล้ว ความเร็วรอบจะลง ตัวนี้เป็นตัวเร่งความเร็วรอบ แค่เบอร์อะไร ที่1.8คือตัวนี้มันสัมพันธ์กับตรงนี้ไง ลูกมันจะหมุนให้คือลูกที่อยู่ด้านในเนี่ยมันจะหมุนมันจะมีฐานรับอยู่ซ้ายกับมันมีฐานรับอยู่อันเดียวคือตรงกลางจะเป็นฐานรับ ถ้ามันวิ่งเร็วปุ๊บมันก็จะแรงถ้าวิ่งช้าก็จะช้ามันจะไว้สำหรับเลือกข้าวก็ส่วนใหญ่ผมก็จะเลือกช้าๆไว้ก่อน เบอร์ต่ำไว้ก่อน ประมาณนี้ นะครับแล้วตัวเนี้ยเป็นตัวปรับครีบตัวกลางเนี่ยตัวเนี้ย ว่าถ้าปรับขึ้น ครีบมันจะเอ็นไปมากขึ้นข้าวจะไปยากขึ้น ถ้าเอ็นลงข้าวจะ ออกเยอะขึ้นเพราะว่าจะเอ็นมารับข้าวมากขึ้น เดี๋ยวมันทำเช็คดูได้แต่ว่าเนี่ยผมจะเริ่มที่เบอร์แรงก่อน อาจจะปิดเครื่องก่อนเสียงมันจะดังเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ก่อนว่าอันนี้คือเขาเรียกความเร็ว การคัด ความเร็วคัดข้าวอันนี้คือครีบคัดข้าว สลับถูกตัวนี้ผมเรียกต้นข้างในมาแล้วกันนะต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองดีกว่าข้างในต้นที่สาม ลงไม้ตอนนี้เรียกต้น คือเครื่องตัวนี้ไม่มีอะไรมากมีแค่ maintenance แค่ตัวดูตัวเนี้ยตัวหลังเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้เจอมัน เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อน ตัวนี้จะต้องมีการตั้งค่ามันเรื่อยๆ ตัวนี้ไม่มีเห็นไหมเป็นที่พลาสติกเลยครับ ตัวนี้เป็นช่องข้าวกระเทาะข้าวกระเทาะปุ๊บมันกระเทาะได้แค่ 85% มันจะเหลืออยู่ประมาณ 10% ใช่ไหมครับมันจะวนกลับมาโดยการลงมาตรงนี้ แล้วก็วิ่งขึ้นไปกระเทาะใหม่ ถ้ามันจะติดก็ติดตรงนี้แหละถ้าจะมีปัญหานะเพราะว่าตัวนี้มันจะสึกไปเรื่อยๆ แต่วิธีการแก้ปัญหาคือตั้งค่าโดยการปรับน็อตตัวนี้ตั้ง เขาเรียกว่าปรับดูปรับดูแล้วก็ตั้งค่าปรับให้มันเหมือนเทอร์โบอะปรับคีย์มันกว้างขึ้นอะ ให้มันพัดได้โดยที่มันไม่โดนขอบ คือที่มีปัญหาคือมันสึกไง ตัวนี้มันจะมีปัญหาถ้าเกิดจะติดก็ติด
ที่ ขยับเข้าขยับออกยาก
ใช่ครับเขามันจะมี 3 ตัวนะตัว3ตัวนะ3ตัวปรับทุก3ตัวแต่นานๆทีไม่ค่อยได้ปรับบ่อยสังเกตได้คือตอนที่มันติดอ่ะมันจะมีฝุ่นออกเต็มเลยแน่เนี่ยคือเครื่องติดอ่ะมันจะเป็นเครื่องติดให้รู้เลยว่าลึก
อืมมันเป็นตัวขยับเข้าออก
เสียงมันจะดัง
ใช่มันเน่า
เสียงมันจะดังเลยไอ้อยู่ตรงนี้เลย
เลยฮะ
แต่ว่านานๆอยู่แต่ว่าให้เห็นไว้ก่อนเพราะว่ามันเปิดได้นะให้รู้ว่ามันเปิดได้อยู่ ไม่ต้อง มันเป็นเหมือนแค่ปิ่นโตข้าวเองเหมือนเป็นตัวล็อก3ตัวให้อยู่ นะกระเพาะพวกนี้ก็ถอดได้อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นแค่สลักใช่ไหม ถอดมาแค่ตัวนี้ถอดตัวนี้ออก แล้วก็ถอดตัวนี้ออก ถอดจริงมันถอด2ตัวนี้ถอดออกมาได้หมดเลย แต่ว่าไม่ต้องถอดก็ได้เนาะ
ไม่
ยังอยู่
มันคงไม่เป็นไรแล้วมั้ง
โอ้โห แต่ย้ายปล่อยให้หนูกัดอย่างเดียวพอ ตัวนี้เป็นตัวล้างข้าวเมื่อกี้ทางไหนวะใครเปิดโอเค ผมใช้คำว่าล้างนะเพราะว่าเป็นสีเหลืองจะใช้คำว่าล้างหมดเลย ล้างเพื่อออกตรงนี้ อันเนี้ยสี อันนี้คือสีข้าวมันจะเป็นอยู่แนวนี้หมดเดี๋ยวบอกสีเหลืองทีเดียวเลยแล้วสีเหลืองจะมีทางนี้ด้วย สีเหลืองมีอันนี้ด้วยอันนี้เหมือนกัน ตัวนี้เหมือนกันสีเหลืองนะตัวเนี้ยวิธีการสีแรกๆผมแนะนำว่าให้เปิด จะมองไม่เห็น มันจะมองไม่รู้เรื่อง ส่วนใหญ่คนจะงง ถ้าเปิดมาจะมองเห็นนะ เนี่ยคือสี ทางเนี้ยคือสีข้าว ทางนี้คือล้าง เวลาเปิดปุ๊บล้างคืออะไร ให้ดูข้างล่าง อ๋อไปซะแล้ว นี่ไง ดูตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้มีเกลียวอยู่2เกลียวใช่ไหม มีร่องเกลียวอยู่ไหมถ้าเราโยกนี้ไปปุ๊บ เห็นอะไรร่วงไหมครับ จะมีสิ่งสกปรกร่วงลงไปข้างล่างใช่ไหมคือมันคือล้างเกลียวไงตัวนี้มีเกลียว2เกลียว เกลียวลำเลียงข้าว
ไอ้คนที่ไม่
เข้ากล้องเข้าเปลือกเข้าลูกคัดอยู่ทางซ้ายทางขวาจะเป็นข้องเข้ากล้องคัดเข้ากล้องมาอย่างเดียวล้วนๆสังเกตดูตรงนี้ครับ
ใจ เครื่อง นี่ส
นี่ตัวนี้ถอดออกมาดูได้เอาไว้ดูคลีบ
ของเพื่อน อันนี้นะครับ
นี่คือคลีบที่เป็นสะพานข้ามระหว่างข้าวครับ ช่องนี้คือช่องเข้ากล้องมันจะมาช่องนี้แล้วมันจะออกไปนู่นออกไประบบข้างนอกเลย เนี่ยคลีบตัวนี้ เดี๋ยวน้องลองโยกคันโยกตัวเล็กครับด้านล่างที่เป็นคัดคลีบคัดครับตัวนี้จะเปลี่ยนไป
ฝั่งนู้นเหรอ
ตรงกลางกับเพราะว่าตรงกลางเสาอะ ยกขึ้นนะเห็นไหมยกขึ้นมันจะสูงขึ้นเห็นไหมครับพอสูงขึ้นเข้ากล้องจะมาน้อยลง พอยกลงต่ำสุดครับ ปุ๊บมันจะไปอย่างนี้ข้าวจะออกมากขึ้นแต่ตรงเนี้ยมันเอาไว้คัดข้าวเปลือกเข้ากล้อง ถ้าข้าวเปลือกปนเราก็ยกคันโยกขึ้นยกคันโยกขึ้นครับ ยกทีละเบอร์ยกไปทีละเบอร์ทีละเบอร์ ปุ๊บทีละเบอร์ทีละเบอร์มันโยก ได้เท่าที่ข้าวเปลือกไม่ออกอ่ะอยากเอาเข้ากล้องเท่าไหร่อ่ะแค่ตัวนี้แหละ คือตัวนี้เป็นตัวใจความสำคัญของลูกอุโมงค์นี้แค่นี้ ที่ผมบอกบางทีบางครั้งให้เปิดไว้จะให้มองเห็นถ้าเกิดจำไม่ได้ไง
มันไม่กระเด็นออกมาเนี่ย
ไม่เราปิดอ๋อถ้าปิดฝาตัวนี้มันนิดหน่อยนิดหน่อย ตัวนี้ไม่ต้องเปิด
ตอนอธิบายเปิดได้
คืออธิบายเข้าใจว่าถ้าเราไม่เปิดคือบางทีบางครั้งไม่ระบบปิดไงเราไม่ค่อยกล้าเปิดมันดีกลัวตรงนู้นพังตรงนี้พังผมเปิดให้ดูเลยมันจะได้ง่ายทีเดียวอะ เพราะว่านี่มันเป็นระบบปิดหมดเลยมันจะเป็นเงี้ยมันจะมองไม่ออกมันคืออะไรไง มันผมถอดให้ดูมันจะได้ง่ายขึ้น เพราะตัวเนี่ยผมเจอทุกทีครับกลับไปปุ๊บตัวนี้ตัวอะไรครับช่าง เพิ่งอธิบาย <laughs> ตัวนี้คือตัวอะไรครับช่าง
เดี๋ยวถ้ามีอะไรให้เขาโทรถาม มันยังไม่คล่องอาจจะมีบ้าง
โทรอยู่แล้วแต่ว่าผมตหลังมาผมใช้วิธีเนี้ยโทรตรงเข้าตรงเนี้ยน้อยลง
แต่ดูไว้ดูใน YouTube ได้เดี๋ยวก็
ดู YouTube ได้เพราะนี่เดี๋ยวเอา YouTube ไม่ได้ลงอันนี้เป็น YouTube ของที่นี่แล้ว ที่นี่ชื่อรีสอร์ทอะไรนะฮะ
ภูพยา
ภูพยาที่รีสอร์ทภูพยานะครับจังหวัดราชบุรี อำเภอบ้านคา บอกไว้ก่อนเดี๋ยวลืมแล้ว โอเคอันนี้เรียบร้อยแล้วจากนั้นก็มาด้านหลัง ก็มีตัวนี้ที่สำคัญก็มีตัวนี้โดยมีน้ำมันเกียร์เบอร์90เขียนอยู่แล้ว ใช้น้ำมันเกียร์นะไม่ใช่น้ำมันเกียร์นะครับ
เดี๋ยวรถยนต์
เกียร์อะไรก็ได้เบอร์90แล้วก็ตัวนี้ไม่ถ่ายออกนี่ถ่ายเข้า นะครับตัวนี้ก็นี่มอเตอร์ไม่มีอะไรสายพานมีแค่2เบอร์ คู่มือสายพานมีแค่ตัวนี้ นะครับเบอร์ตามนี้เลยครับ SB ไม่ต้องสนใจ S เอา B ตัวเดียวพอ นะครับผม นี่ก็ B เหมือนกัน B 116แล้วก็อีกเส้นหนึ่งเส้นนี้ เส้นนี้คืออยู่ตรงนี้ นะคู่มืออยู่นี่หมดเลยคือคงไม่หายแน่ๆ <laughs> อยู่ติดกับตัวเครื่องเลยนะครับผมแต่ต่อไปก็ตัวนี้ก็มีข้างบนดูแลข้างบน ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ข้าวนะครับช่องนี้คือช่องนี้เป็นช่องเนี้ยข้าวจะกลับมาพร้อมกองขยะตัวนี้เป็นตัว เขาเรียกดักขยะมันเขาเรียกกรอง ขยะ ตัวเนี้ย มันจะมีพวกตอซางบ้างหรือไม่ก็หินบ้างที่ติดต่อตัวเนี้ยแล้วก็ช่องที่ผมบอกเมื่อกี้เขากลับกับเขาซ้ำมันจะมาช่องนี้มันจะวิ่งขึ้นมาแล้วลงนี่ไง วิ่งขึ้นมาลงนี่ตรงนี้แล้วกลับไปกับเขาซ้ำใหม่ เนี่ยคร่าวๆหมดแล้วเดี๋ยวลองสีกัน ดีไหม
ได้อยู่
พวกนี้ก็เป็นพวกสายไฟไม่มีอะไร
ปกติ
คือถ้ามันหลุดไปของใครของมัน มันเสียบด้วยกันไม่ได้อยู่แล้วของใครมันอยู่แล้ว แล้วก็ต้นนี้คือเป็นข้าวกล้องออกมา ข้าวตัวนี้ขัดขาว ก็จะมีตัวที่ control ให้ตัวเดียว ตัวนี้ นะครับ อยากขาวมากขัดกับหมุนเข้าอยากขาวน้อยไขออกแต่ถ้าเกิดอยากเป็นข้าวซ้อมมือหรือข้าวกล้องเลยแล้วก็ กดลงไปเลย ก็มันจะผ่านมาเลย ตัวนี้คัดปลาย
ไม่ต้องขัดใช่ไหม
ไม่ต้องขัดนี่จะเป็นปลายออกมา จะมีปลายเล็กปลายหยิมหรือไม่ก็เป็นพวกส่วนใหญ่ผมจะดักเม็ดหญ้ามากกว่า ดักเม็ดหญ้าเป็นหลัก โอเคต่อไปเครื่องชั่งมา อธิบายอย่างรวดเร็วนะครับ เร็วไปไหมเนี่ย
จะกลับบ้านแล้ว
เครื่องชั่งไม่มีอะไรเลยเครื่องชั่งเรือข้างในดูไหม อธิบายข้างในดูดีกว่า เป็นตะแกรงเหมือนกัน จะมีเกลียวเดือยหมูลำเลียงข้าวขึ้นมา ผ่านตะแกรง เข้าตัวนี้นะแล้วดึงขึ้น มีตะแกรงอยู่ข้างใน เห็นข้างในไหม ก็เนี่ยรูเนี่ยคือข้าวเล็กจะออกมา และข้าวที่ไม่ลอดรูไม่ได้มันก็ขึ้นมาข้างบนแค่นี้แหละจบแล้ว อธิบายอย่างง่ายๆง่ายไหม เอาข้าวไปสี่ครับพี่
เนี่ย
ข้าวขาว
เอามาขับรถได้มาขัด เอาไรซ์เบอร์รี่มาขัดด้วยนะหมดค่าเลย
เสียของเลย โอเคเดี๋ยวซ้อมครับกี่นาทีแล้วอีก
11 จะ 12 ละ
12 นาทีใช่ป่ะเอางั้นตัดไปก่อน เดี๋ยวเอาใหม่ อันนี้ข้าวอะไรครับเนี่ย หอมมะลิเหรอ
ครับ
หอมมะลินี่ของจังหวัดอะไรครับ เม็ดเล็ก
อืม
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ไปเอามาที่บางบัว
บางบัว
เป็นของ
มีข้าวแบบนี้นะรู้สึกไม่ค่อยทำความสะอาดเท่าไหร่ก็พอได้อยู่แต่ก็ถือว่า สะอาดอยู่ไปโอเคงั้นเดี๋ยว ออกนอกเอาจะเริ่มสีข้าวแล้ว สีข้าวพี่มาทางนี้ เมื่อกี้ผมสอนพี่แล้วเดี๋ยวผมช่วยปรับ พี่สีเลย
เปิดได้เลย
เปิดได้เลยเปิดจากนู้นก่อน ไล่จากตัวนู้นก่อนแล้วค่อยๆมาตัวใหญ่ เปิดสวิตช์ก่อนครับเปิด on ก่อนเปิด on เปิด on นะครับ
เสร็จแล้ว
เปิด on แล้วเนาะ เปิด on เสร็จปุ๊บเลือกกิโลที่ต้องการ
อ่า
เลือก15โอเค เสร็จจากนั้นก็เปิดสวิตช์มอเตอร์ นะครับผมเปิดเสร็จปุ๊บกดข้าวออกกดแล้วไม่กดแล้วข้าวจะออกแล้วจากนั้นเปิดสวิตช์ขัดขาว เดี๋ยวนะเปิดเครื่องมอเตอร์ เปิดแล้วเนี่ย รอให้เครื่องทำงานเป็นตัวเสร็จก่อนแล้วค่อยเปิดข้าว เพราะจะให้เปิดให้ขึ้นมานี้ ไม่เปิดแล้วแต่ผมก็ค่อยเปิดเลย เอามา เอาเนี่ยลมแรงเลยลมแรงก็พอ เราทำ ลมแรง แรง แรงแล้วขับรถได้ ตอนนี้ข้าวกล่องแล้วแล้วข้าวจะเลี้ยงมัน ดีแล้ว เอาเวลาจะดูข้าวเนาะ เปิดน้ำ อัตราการกระเทาะเห็นไหม ข้าวจะกระเทาะประมาณเนี้ย อัตราการหักเนี่ยโอเคสวยไม่หัก ถ้าหักเยอะเราก็ไปปรับลูกยางออกหน่อยเลย ถ้ามันไม่หักก็โอเคจบเพราะว่าเราข้าวเรามันไม่คุณภาพ ความแห้งมันไม่เสมอกันไม่เหมือนของเขาเขาจะเละเลย เนี่ยถือว่าจบ เราก็รอเลยเราตั้งเบอร์นี้ไว้ก่อนเบอร์กลางไว้ก่อนเนาะ รอข้าวออกตรงนี้ ถ้าข้าวมาสวยแล้วถ้าสวยก็จบ แล้วก็ นี่แหละ เดี๋ยวให้ตกข้าว แล้วตรงเนี้ย นะข้าวมันจะข้ามมาเนี่ย เนี่ยจะเป็นข้าวกล้อง นะข้าวกล้องล้วนๆนะ จะมีข้าวกล้องอย่างเดียว ตอนนี้รอลำเลียงออกรอลำเลียงไป ที่เปิดนะ วันนี้มันให้กินเพิ่มได้ ให้กินข้างล่าง ลอง นะ โอ้ยออกเลยแล้วก็ ข้าวไม่หัก ข้าวเปลือกไม่มาก ไม่ถูกได้เราดูก่อนว่า รอนี่ก่อน ยังไม่มาเลย คือตรงนี้มันใหญ่ไง เริ่มมาเริ่มมา ข้าวเริ่มมาแล้ว นะ ข้าวจะมาเป็นตัวสวยแล้ว นะเป่าอากาศมาแล้ว ข้าวจะไม่มีขี้ฝุ่นแล้ว เดี๋ยวดอกเดียวนะเดี๋ยวเปิดตัวนี้ เข้าไปนู่นแล้ว เรามาดูว่าข้าวขาวออกไหม ข้าวขาวพอเปล่า ขาวไหม
เช็คแค่ว่าตรงนี้เช็คอย่างเดียวเช็คจะให้แกออกมา ถ้าแกบเลย ยาตรงนี้แกบค่ะ แกบเพิ่มแล้ว เร็วอะไรเร็วแล้ว ว่าอะไร ว่าข้าวหักข้าวหักร้อนหรือเปล่า ถ้ามันหักก็แปลว่าข้าวหักช้า ก็เลยได้ข้าวมา ข้าวมัน ได้ คือข้าวหักข้าวหักช้า ไม่ก็ ถ้าข้าวไม่ออกเขาก็เช็คได้ว่า ยังขาด ถ้าไม่ยังเกินไป ข้าวไม่ได้
นี่ครับแค่สองอย่าง เราจะสะอาด ตอนนี้น่าจะ ราคาประมาณ100-200 โลที่โฆษณา110ว่าเราจะ110หรือเปล่า ถ้าไม่ก็ตังออกไข่เข้า โอเคก็ เทข้าวต่อพี่เทข้าวกระสอบ นี่ อยู่เฉยอยู่เฉยภาพไม่โฟกัส กดที่ข้าวเลย กดที่จอภาพอ่ะ นี่ข้าวที่คัด ลงเครื่องคัดช่างญี่ปุ่นมาแล้วนะครับ ก็พูดตามตรงจริงๆก็สู้ของไทยไม่ได้เท่าไหร่แต่ว่าได้เรื่องค่าเหลือประมาณสัก 5% ได้ครับ แต่ว่าจะช่วยเรื่องความสะดวกสบายให้เราขึ้นมากขึ้น เนี่ยเขาเรียกว่ากดโฟกัสใช่ป่ะพอจะยกเลิกตัวนี้มันจะโฟกัสเอง ถ้าสมมติหยุดเครื่องเนาะ เวลาหยุดเครื่อง เอาตัวนี้ ถ้าข้าวไม่มีแล้วปิดได้เลย ทั้งหมดก่อน เดี๋ยวเปลี่ยนตะแกรง คูณ407อ่ะ มันจะเป็นตัวหัวเหลืองเงี้ย เราล้างจากบนลงล่างล้างที่ตัวไหนตัวนี้บนสูงสุดไหมแล้วกดไปที่ล้าง ข้าวจะออกช่องนี้นะจากนั้นก็ไปข้างหลังทางนู้นนะไปดูทางนู้น เนี่ยตัวเหลืองนี่เหมือนกันแล้วก็โยกมาทางซ้ายมันก็จะล้าง โยกมาทางซ้าย เนี่ยครับปุ๊บข้าวจะร่วงไหมเนี่ยเราก็รอจนฝ่า
เราจะหมด
ข้าวจะออกจากช่องบนอะจนหมด ช่องด้านนู้นนะฮะช่องนั้นจนหมด มันจะล้างจากข้างบนก่อนเดี๋ยวพี่ลองเปิดดูไหมลองเปิดดูเดี๋ยวกำลังไปลองอันหนึ่ง นะครับผมแล้วก็จะมีตัวช่วยของเราคือตัวนี้อันหนึ่งนี่ตัวนี้ตัวช่วยของเรานี้ตัวนี้มันจะหมุนได้ยกหน้าขึ้นได้เห็นไหม ตัวนี้มันจะหมุนยกหน้าขึ้น
อ๋อ เอียงให้มันมา
เอียงเนี่ยไหมลายน้ำมันจะเอียงข้าวมันเอียงไปนู่นเนี่ยมันจะไหลกลับเร็วขึ้นเห็นไหม แล้วเอียงได้ถ้าหมุนมาทางนี้ปุ๊บมันจะถอยหลังลงเห็นไหม เนี่ย
อ๋อเอียงให้มันมาเอียงนี้ออกอันนี้
ใช่ พอเอียงนี้เสร็จปุ๊บเราเปิดคันโยกใช่ไหมเราก็เปิดเครื่องแล้วก็ล้างออกให้หมด เดี๋ยวเราค่อยเปิดทีเดียวนะอธิบายก่อนนะ ก็คือพอเราล้างจากตรงนี้หมดแล้วเนาะ พอลงจากช่องนี้จนหมดแล้วมันจะหมดเหลือน้อยแล้วนะจากนั้นเราก็จะมาล้างท่อนล่าง ท่อนล่างก็จะดูตัวเหลืองตัวเหลืองก็จะมีแค่จุดเดียว คือคันโยกตรงนี้นี่ คันโยกตรงนี้ เนี่ยคันโยกตรงนี้ ดึงเข้าหาตัว ดึงออกครับดึงออกอย่าเพิ่งดึงอ่อนล่วงแล้วดึงปุ๊บล่วงเลยดึงลองดึงดู ดึงมันจะล่วงข้างล่างไหม
อ๋อ
ดึงมันจะล่วงใช่ไหม มันจะมีเกลียวมันจะมีท้องเกลียวอยู่ซ้ายสองตัวเองซ้ายขวาสองต้นอ่ะ ต้นละตัวเห็นไหม นี่อันหนึ่งนะอันนี้อันหนึ่งนะอันนี้เป็นข้าวกล้องข้าวเปลือกอันนี้เป็นข้าวกล้องอย่างเดียวเห็นไหม เนี่ยลองดึงอีกทีลองดึงดู ดึงปุ๊บจะร่วงเลย เห็นไหมดึงก็จะร่วงมาเห็นไหมครับเนี่ยแค่นี้แหละอันนี้นี่คือท่อนที่หนึ่งท่อนล่างหนึ่งนะ แล้วก็ มันจะข้างล่างจะมีแค่สองจุดก็คือตรงกระเพาะกับตรงนี้ กระเพาะก็ ดู กระเพาะคือตรงนี้ นี่เอากระเพาะดึงออกมา เดี๋ยวเพิ่งนะ
นี่ใช่ไหม ตัวเนี้ยเหรอ
เดี๋ยวลองดึง ลองดึงดูดึงออกมาทางนี้ กดลงหน่อยกดแล้วดึง เนี่ยปุ๊บลงมาเห็นไหมเราดูที่มีหนูไหม ไม่มีนะ
ญี่ปุ่น
นี่แหละครับก็คือถ้าจะล้างเครื่องนะ ก็มีตรงนี้กับตรงนู้นพอดีเดี๋ยวสีไรเบอรี่ใช่ไหม ลองดูเดี๋ยวล้างดูเดี๋ยวกดดึงตรงนี้ที่หนึ่ง
แต่อันนั้นจะดึงออกยังไงนี่แหละ
นั่นน่ะสิ
เพราะว่ามันติดรังอ่ะ
ติดลังเอาลังออกอันหนึ่งก่อนได้
ใส่อื่นมัน